1วันกับ Billkin
เท่มากเลยอ่ะผมชอบมากเลย
ชอบ พีพีจะเรียก Billkin ว่าพี่บูบู
ตัดทิ้งนะ
ทำไมอ่ะ
ตัดหัวมึงทิ้ง
ดีเลยเนี่ย
ปากเหรอ
อืมแล้วปากเหรอ
โอ๊ยขนลุกไปหมดแล้วค่ะ ขนลุกไหมคะ เออดีอันนี้ดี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 เลย
สับปากหวานเจี๊ยบ ค่ะสวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะคะที่แบบว่าจะต้องจดจำไปชั่วกาลนานเลยเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยว่าก็ได้รับการมอบหมายภารกิจค่ะให้มาถ่ายทำในวันนี้กับหนุ่มสุดฮอต
ที่หวานมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากดูว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรกันนะคะเดี๋ยว
ตามไปดูกันดีกว่าว่าหนุ่มคนนี้จะเป็นใครค่ะไปฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะน้อง Billkin นั่นเองค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้จะไปทำอะไรกันบ้าง
วันนี้ก็จะพาพี่หวานไปเที่ยวด้วยกันวันหนึงเนี่ยไปทำงานไปทำอะไรต่างๆเนี่ยไปทำอะไรบ้างไง
ตั้งแต่เช้าวันนี้เริ่มมาทำอะไรไปบ้างแล้ว
ตื่นมาก็
อาบน้ำครับแปรงฟันกินข้าวใช่ไหมแล้วก็
มันก็ต้องทำกันอยู่แล้วป่ะ
ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวตามไปดูค่ะว่าวันนี้นะคะ1วันกับ Billkin จะมีอะไรบ้างตามไปดูเลยค่ะ พี่กิน
ครับ
วันนี้ทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าวันนี้มาเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วก็เหมือนไม่ต่างจากพีพีเลยก็โทรมาเมื่อคืนแล้วก็มาวันนี้เหมือนเดิม
<laughs> วันนี้เป็น working day นะครับจริงๆก็เดี๋ยวจะพาพี่หวานและทุกคนเนี่ยไปทำงานเป็นวันถ่ายภาพนิ่งครับนี่เลย
ขอเสียงปรบมือพี่ฤทธิ์ก่อนค่ะ พี่ฤทธิ์นั่งเงียบเชียบ
ขัดเลยขัดผมห้าทรงวันนี้ผมห้าทรงอยาก
อะไรนะไม่ถ้าผมกินเท่านี้จะห้าทรงยังไงอ่ะ
งงอยู่
หลังๆเนี่ยเห็นกินไปร้องเพลงกับคนนั้นคนนี้ล่าสุดร้องกับพี่ตู่ด้วย
ครับ
ล้านวิวไปแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
ลมดีมาก
แล้วทำไมอยู่ดีๆไว้ผมยาวเพราะอะไรอ่ะ
ได้
จริงๆอะอยากไว้ลากไซครับไว้ลากพอไว้ลากไซปุ๊บก็เลยข้างบนมันก็เลยต้องไปด้วยไง
เออ reference มาจากอะไรคะ reference
มันจะมีแฟชั่นเซ็ตหนึ่งที่พีพีไปถ่ายของ Club 21 อ่ะแล้วพีพีเขาไว้ตรงเนี้ยเท่มากเลยอ่ะผมชอบมากเลยผมก็เลย
ชอบ ก็คือเล่นไปเล่นมาจากบีบี
ใช่
โดยคุณฤทธิ์เป็นคนทำ
ตอนนั้นน่ะผมอยู่ม.6 อยู่เลยผมขึ้นมาปี1ปี2ผมก็ถ่ายรักสุดใจใช่ไหมผมก็คาทรงนั้นแหละเป็นปีเลยแต่ปุ๊บผมก็ต่อแปลรัก
เออ อ๋อ
ก็เลยเฮ้ยไม่มีโอกาสได้ไว้นี้สักทีก็เลยนี่แหละเว้ย
ได้เว้ย
ไม่มีงานต่อ
แต่วันที่ตัดผมพรึบ
ก็ลงก็เป็นข่าวในโซเชียลเต็มไปหมดเลยว่าตัดผม
นี่เขาขู่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ไปทำให้นะที่เกาหลีอ่ะใช
อ๋อที่เกาหลีใช่ไหม่เล่าตอนกักตัวดีกว่าตอนกักตัวเป็นไงบ้างเบื่อป่ะ
โอ้โห เศร้าอ่ะ
อยู่โรงแรมแล้วแบบห้องมันจะเป็นกระจกยาวแล้วก็มองถนนทุกวันเลยอะแล้วก็ออกไปไม่ได้นะแบบว่าออกไปสูดอากาศยังไม่ได้เลยใช่ก็จะส่องอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน
ก็ไม่ได้อืม
เช้าถึงค่ำจิ้นทำอะไรบ้างอ่ะ
ช่วงนั้นผมมีเรียนด้วยครับพี่ๆเขาก็หาอะไรให้ทำเลยมีแบบสัมภาษณ์ป้าๆหน้าฟีดสัมภาษณ์โมเมนต์เฮาส์มีทำงานบ้าง
มันก็เลยมีกิจกรรมทำกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บก็แก้เหงาไป
ใช่ แต่ว่ามันก็ยังเบื่ออยู่ดีแหละ
แต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่า relaxing zone ครับเขาจะให้ลงมาเป็นโซนข้างนอกของโรงแรมอะมาได้ทีละคนแล้วห้ามถอดแมสเหมือนสวนของเขาอะฮะแล้วข้างบนมันจะเป็นหลังคาที่แบบมีไฟทะลุมา
ร้อนมากลงไปร้อนกลับขอกลับขอกลับผมลงมาทีหนึ่งพี่การ์ดลงมาทีหนึ่งขุนลงมาทีหนึ่งพี่ยงก็น่าจะลงมานะครับพีพีไม่ลงมาเลย
คุณคนนั้นไม่ต้องห่วง
ไม่ลงเลย
พูดถึงพีพีได้ดูคลิป vlog ของพีพียัง
ดูแล้วครับ
ทำไำไมเขาต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าอ่านใจใครได้เขาตอบว่า Billkin
ถ้าสามารถอ่านใจคนได้หนึ่งครั้ง อยากอ่านใจใครมากที่สุดคะ
อยากอ่านใจ Billkin
อุ้ยทำไมอ่ะ
อยากรู้ว่าบางครั้งแบบเขาคิดอะไรเขารู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนแบบมีอะไรเขาก็ไม่เคยพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากรู้ว่าเออจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง
นี่ผมแปลกใจนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้ทันผมที่สุดแล้วหมายถึงว่าเราเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าซิงก์กันนะครับ
เขาจะรู้เลยว่าผมแบบเฮ้ยคิดอะไรทำอะไรอันไหนอยากทำอันไหนไม่อยากทำอะไรเงี้ยเขาจะ sense ได้เลย
แต่เขาเป็นคนอาจจะเป็นคนคิดเยอะคิดลึกไปกว่านั้นอีก
แม่บางทีอาจจะเห็นกินเงียบๆเงี้ยไม่ได้เป็นอะไรแต่อีนี่ก็มโนไปแล้วว่าเธอต้องเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 
หัวเราะหัวเราะว่าหัวเราะ
ยังไงเป็นอย่างนั้นจริงป่ะเขาเป็นอย่างนั้นจริงป่ะพีพีอ่ะ
จริงฟังเยอะคิดเยอะ
เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยพูดจริง ๆ แต่หลังๆมาเนี่ยแบบเขาพูดเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไปปลดล็อกตรงไหนเธอว่า
เขาเป็นคนอ่าน feedback เยอะ เวลาที่เขาทำอะไรแล้วเหมือนว่ามีคนสนับสนุน
support เขา
อันนี้คือคำว่าภูมิใจในตัวเองเลยมันมีคนให้คุณค่าในตัวเรา แล้วผมคิดว่าเขาว่ามั่นใจขึ้นแล้วเขาก็เหมือนมีความสุขที่จะได้ทำสิ่งนี้มากขึ้น
และอย่างแฟนผมเปียวบางก็ถามพี่พิมกันวันนั้นทำไมร้องไห้กันหนักหน่วงนั่นเลยอ่ะ
มันเหมือนมันเป็นจุดที่เราคุยกันมานานนะตั้งแต่เราแบบรู้จักกันใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็คุยว่าเฮ้ยเราทำงานด้วยกันเริ่มต้นทำงานด้วยกันมันมีคำถามเยอะมากว่าเฮ้ย
เดี๋ยววันหนึ่งคนนึงจะไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วอีกคนนึงก็จะนำไปก่อนหรือเปล่าหรือคนจะไปอีกทางหนึ่งมัน
คือเราสองคนน่ะไม่เคยแข่งกันเราช่วยเหลือกันแต่ว่าความรู้สึกมันคือเวลาที่ใครเดินนำใครไปอ่ะบางทีมันควบคุมไม่ได้อ่ะพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สุดท้ายมันแบบมันอาจจะทำให้มันรู้สึกกันเนี่ย
เราก็แค่อยากไปพร้อมๆกันแหละเราเป็นเพื่อนกันนะเนาะ
ใช่แล้วก็อ้าวคำถามแรกคืออะไรเนี่ยลืม
เราถามว่าทำไมถึงร้องไห้กันขนาดนั้น
อ๋อเป็นจุดที่เราเคยคุยไว้ด้วยกันอะไรเงี้ยอีกที่หนึ่งที่ยังไม่ได้ทำด้วยกันคือขึ้น Big Mountain ด้วยกัน ผมอ่ะเคยขึ้นไปแล้วทีหนึ่งไอซ์กับแพรวาแต่ว่าปีที่ผ่านมาพีพีต้องไปขึ้นคนเดียว
อ๋อเหรอ
แต่ว่างานเขาก็เลื่อนไปพีเขาก็เลยเหมือนว่ายังไม่ได้ขึ้นอีกอันหนึ่ง
ก็ดีแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะได้ขึ้นพร้อมกัน
ใช่
คือถ้ายังไม่มีอะไรผมคิดว่าปีหน้าถ้าเกิดว่าเขายังอยากให้ไปอยู่ก็อาจจะได้ขึ้นด้วยกัน
แต่อีกคำถามหนึ่งที่คาใจชาวบ้านชาวช่องแล้วพีพีจะเรียก Billkin ว่าพี่บูบูนี่เคยได้ยินปะ
ก็เคยได้ยินเรียกแต่ไม่รู้ว่ามาจากอะไร
ทำไมพีพีถึงเรียก Billkin ว่าพี่ทั้งที่ตัวเองอายุมากกว่า
หลักๆพี่เรียกทุกคนหลายคนว่าพี่นะฮะทั้งที่เขาก็อายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาดูแลเราเหมือนพี่เราคนนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกอบอุ่นมั้งเวลาอยู่กับเขาเราทำให้เราเรียกเขาว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงเรามีอีกชื่อหนึ่งที่เราตั้งไว้ เราเรียกพี่กินว่าบูบูพี่บูบู นี่คือน้องเลเชล
ทำไมอะคะ
ไม่รู้แต่ว่าเราตั้งชื่อว่าน้องเลเชล
ชินกับการที่เขาเรียกแบบนี้เหรอ
ก็ชินนะ
เขาเรียกหลายชื่อเขาสรรหาจะคิดมาเรื่อยนะ
แล้วทำไมเขาต้องแทนตัวเองว่าเลเชลอะ
เหมือนดูรายการอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อะมันมีคนที่เข้าแข่งขันอะ
ชื่อนี้
ชื่อเลเชลแล้วเหมือนตอนนั้นเขาตั้งชื่ออะไรให้ผมไม่รู้ผมก็เลยตั้งคืนให้เขา
อ๋อ
เหมือน
แต่ว่าเลเชลนั้นไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
อะไรอ่ะ
ต้องไม่ดีแล้ว
ไม่คิดว่าแบบจะอวยกันบ้างเหรอเฮ้ย
ไม่อ่ะคิดว่าไม่น่าจะมีแบบนั้น
เพราะว่าคู่เธอคงไม่อวยกันแน่จะถึงแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่ามีเป็นไงบ้าง
ครับ
ไป กูปั๊มมาทำใครอ่ะ
ตอนนี้เก็บข้างๆ
ไม่เก็บแล้วเก็บของกลับบ้านเท่านั้น ตัดทิ้งนะ
ทำไมอ่ะ
ตัดหัวมึงทิ้ง
แล้วผมวิกกี้นี่เป็นลักษณะแบบไหนคะอะไรยังไง
ยาก
ผมยากหรือเจ้าตัวยาก
ทั้งคู่นะ
เอาข้างเกียร์เลย
ไม่ต้อง
ตอนนี้ทรงผมเธอยาวเหมือนมอสปฏิภาณสมัยก่อนเลยอะ
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
ล่าสุดก็คือจากช่างผมเป็นหมอนวด
ไม่ใช่เป็นหมอนวดทำผมได้
ลุควันแรกเราวางไว้ยังไงอะ
ลุคแรกเอาให้รอด
อยากเริ่มถ่ายสัก10 15อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ครึ่งชั่วโมง
สบายสบายสบาย
สบายแล้วสบายแล้ว
ลีโอ้ไม่เป็นไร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 
ตังก็ได้น้อย
เขาดูดวงมาแล้วเขาบอกทำบุญคนไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ทำบุญคนเป็นเทพบุตร
เสียงแอร์ดังมาก
พี่จะแต่งหน้าไม่ดีเห็นไหมไม่หล่อเลยปกติหล่อทุกทีอ่ะ
พื้นฐานพื้นฐานพื้นฐาน
แล้วมันต้องทำปากจิกปากเลยทาลิปทำไม
มันจะได้ห่างๆฟันนะพี่เบิร์ดชอบทาลิปแล้วไหลไปถึงฟันอ่ะเราก็เลยต้องเอาปากบางห่าง
แล้วปากบนอ่ะ
โอ้ว้าว
เฮ้ยล่ำบึกมากเลยอ่ะจากการที่แบบ
โอ้พูดอวยเวอร์มากเลย
เดี๋ยวเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกินนะคะจากแบบเด็กน้อยตัวเล็กจะกลายเป็นแลมโบ้แล้วค่ะอะไรเขาจะต้องมีคำว่าหน้าดิสนีย์ใช่ไหมหน้าดิสนีย์แต่หุ่นมาเวล
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องกายนะครับเป็นสไตลิสต์ของงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะลุคของน้องกิ้นได้ข่าวว่ามี5ลุคเนี่ยครับ
ใช่วันนี้5ลุคเลย
ค่อยๆปรับไปทีละลุคเปลี่ยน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 อะไรเงี้ยจากแบบว่าแบบคนธรรมดาตื่นนอนมาจนกลายมาเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เริ่ม
ได้แต่ลุคแรกละค่ะ
เฮ้ย
โหพี่ทิพย์ดูสิคะออกกำลังกายนิดนึงแขนเป็นแลมโบ้แล้วค่ะตายแล้ว
มุมกล้อง
อ๋อดับฟัน
ใช่เลย
ว่า
เป็นไงบ้างเซตแรก
ครับก็ดีครับจริงๆลุคนี้ก็จะเป็นลุค
เป็นแบบ
ชุดขาวแบบ homey หน่อยมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น คิดเองเขาไม่ได้บอก
2 3 4 5ดูกันเนาะ
ใช่ถูกต้องเพราะมันไม่มีแบบชุด
3แล้วกลับมาชุด1ไม่1 2 3
อยากเลยไหมล่ะ
ไม่เอา
และตอนนี้นะคะมีสิ่งที่พิเศษและก็ special สุดๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่กิ้นกำลังจะถ่าย product ใหม่ของวิทอลนะคะจะบอกได้คำเดียวว่าเป็นสิ่งที่ยุคนี้ต้องใช้ต้องกินจริงๆค่ะคุณผู้ชมกินน่ารักมากแต่เราติดตามนะคะว่าเขาจะเปิดตัวกันเมื่อไหร่ก็ติดตามว่าเร็วๆนี้แน่นอนมาดูกันค่ะ อ่ะแล้วตอนนี้นะคะระหว่างพักกองค่ะเราก็จะมาเปิดกระเป๋าพี่กิ้นกันนะคะว่า What is in my bag ของพี่กิ้นเนี่ยมีอะไรบ้างปกติเป็นคนใช้กระเป๋าสะพายตลอดปะ
ใช้แต่ใบเนี่ยเพราะว่าขี้เกียจย้ายของ
อ่ะเริ่ม
นี่อย่างแรกเลยของติดตัวคือยาแก้แพ้
คือจะแพ้อะไรฝุ่นเกสรดอกไม้อะไรพวกเนี้ย
แพ้หนักสุดก็คือตอนถ่ายแปลรักอ่ะคือเล่นไม่ได้เลยเล่นเล่นปุ๊บน้ำมูกไหลออกมาแบบนี้
ซีนที่คอนโดเอ๋วที่นั่งแล้วก็เอาคางไปพาดตรงโซฟาแล้วเป็นซีนแบบตุ้มๆต่อมๆเนี่ย
เล่นแล้วก็ อย่างที่สองนี่เลยกระเป๋าตังค์ยุ่ยมาก
มีบัตรนักเรียนบ้างไหม
มี
เรียน
นี่บัตรเซ็นทะเบียน
เขามาไกลจริงๆนะคะคุณบิวกินเนี่ย
บัตรธรรมศาสตร์ใบแรกเลยอันนี้ใบที่สอง
เด็กๆมันจะต้องมีรูปพกใส่กระเป๋าตังค์มีป่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยค่ะพี่กินภูมิใจจังเลยค่ะ ไม่ให้ดูหรอก
เก็บนี้ฟินละค่าตัวต่างๆบอกไม่เอาแล้วหวานโอเคแล้วที่เห็นช็อตนี้
น้ำตาสไลด์
บัตรเครดิตข้าวคอนแทคเลนส์ก็ต้องใส่นี่น้ำตาเทียมต่อไปคือนี่เลยเรียกว่าเป็นของสำคัญ
อ้าวตายแล้ว
นี่ปูมาตั้งหลายอันนี้เพื่ออันนี้เลยเนี่ย
ขายของนะ
อันนี้คืออะไรฮะ Vital B Plus
เห็นไหม
โอ้ย
นี่กินทุกวันนะหวานพุ่งตรง
อาหารเสริมบำรุงสมองนะครับก็จะมีใบเสจมีวิตามิน
ใช่
B มี zinc L-carnitine L-arginine สารสกัดใบแปะก๊วยอะไรต่างๆ ก็อย่างที่เคยพูดไป
ดีๆหมด
ใช่
สำหรับคนที่นอนหลับยากอันนี้เขาช่วยด้วยนี่
มันช่วยทำให้สมองเราทำงานเป็นปกติมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้
ส่งผล
ใช่เห็นบางคนเขาบอกว่าเป็นไมเกรนก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะแล้วตัวพี่กินกินมานานเนี่ยเอาก่อนที่จะเอามาขายอะ
ผมกินมาประมาณ 2 เดือนก่อนขาย
ช่วงที่ผมสอบผมกินเช้าใช่ไหมแล้วผมอ่านหนังสือ แล้วพอเย็นปุ๊บ6 โมงหลังกินข้าวผมกินอีกเม็ดหนึ่งแล้วก็อ่าน
2 เม็ดเลยเหรอ
จริงๆมันกินได้2 เม็ดครับ
ที่หวานกินอ่ะหวานก็ไม่ได้คำนึงเรื่องสมองหรืออะไรหรอกหวานก็แค่รู้สึกว่าก็คิดซะว่ามันคือวิตามินชนิดหนึ่ง เพื่อบำรุงในส่วนของนู่นนี่นั่นโน่นใครที่มีอะไรยังไงก็ลองศึกษา
ลองดู
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็จริงๆเราก็มีโซเชียลมีเดียก็จะมีInstagram Facebook แล้วก็ Twitter นะครับผมของ Vital Thailand แล้วก็มี www.vitalthailand.com
และตอนนี้นะคะ วันนี้ที่เราอัดกันอยู่เนี่ยเขาบอกมีเซ็ตโปรโมชั่นของปีใหม่ด้วย นี่ก็คืออันนี้นั่นเอง
ใช่เลย
แท
นี่ก็เป็น New Year Box Set นะครับ
มีอะไรบ้างคะข้างใน
ก็เปิดเข้ามามันจะเป็น
โอ้
เป็นกล่อง Vital 4กล่อง
อย่างนี้เป็นการ Happy New Year นี่มันมีคำอวยพรอยู่ข้างล่างอะไรเดี๋ยวเราจะปิดไว้ก่อน
แล้วคำอวยพรอยู่นี้ ปึ๊บเนี่ยไม่ให้ดู
แล้วก็มีลายเซ็นพี่กินด้วย
ใช่แล้วก็จะมีสุ่ม20กล่อง
กล่องสุ่ม
20 เซตที่เป็นเซ็นสดด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ 3,290 บาทปกติ 3,290 บาท
ไม่ใช่สิ
ล้อเล่นล้อเล่น
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครหาของขวัญปีใหม่สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนะคะหรือว่าคนที่คุณรักเนี่ยก็เอาวิทอลไปมอบให้ก็ได้นะคะ
มาที่ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
ก็จะ
นานชอบ
นี่เลยวิทอล
วิทอลพอแล้วไปแล้ว
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์สเปรย์รูปพิกกิน
มีแมสแล้วก็มีกุญแจบ้าน
อันนี้เป็นถ้วยบาเยิร์นมิวนิกเป็นพวงกุญแจ
ก็นี่ราคาเล็กๆน้อยๆจะกินพกต่อวันนะคะ
เล็กๆน้อยๆ
กระเป๋าก็เลยไม่จำเป็นต้องใหญ่มากเพราะว่าหลักๆก็คือหนักสุดก็คืออันนี้
ใช่ไม่หนักเลยเบามากเลยฮะ
อ๋อ
เม็ดก็ไม่ได้ใหญ่มากกินง่าย
ลองกินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลย
ขอน้ำเปล่าขอเบิกน้ำเปล่าค่ะขอเบิกน้ำเปล่าหน่อย
นี่จริงๆเรามีแบบเป็นรูปแบบพิเศษให้พี่หวานลองกิน เนี่ย คนละเม็ดคนละเม็ด
ได้
ชวน
เย่ชวนก็ ฉลาดขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยทำงานด้วยเว้ยไปลุย
ฉลาดได้เหรอ
เราเลย
มันคืนยังเหอะ
ลงมา
เข้าไปยังอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่กิ้นถ่ายกันต่อละกันในเซตที่2เนาะโอเค
ได้ไป
นี่คือไม่ได้เป็นลิปนะแต่ว่าย้อมแปรงให้มันเป็นสีแล้วก็ทา
นี่ไม่ล้างก็ไม่ออกนะ
ไม่ออกเป็นอย่างนี้เลย
ทำเป็นแอป
ดีเลยเนี่ย
ปากเหรอ
ปากเหรอ
ไม่ใช่ปากสีปากเหรอ
โอ๊ยขนลุกไปหมดแล้วค่ะ ขนลุกไปค่ะ ขนลุกเลือดแตก ดีอันนี้ดีดีดีเลย
สวยเลยสวยเลย
สวยเลย
แต่ไม่ชอบ
ท่านี้เลยอีปอท่านี้บ้า ถ่ายบอยดีๆก็ไม่ถ่ายหรอก
พี่ปอนเหนื่อยไหมฮะ ปกติได้กี่ที
ได้เยอะ
ถ้าต่อกันเลยนะประมาณ10เลยเหรอ
10-20 ช็อตไงเราถ่ายกันน่ะ
มันไม่เมื่อยมือเลยเหรอ
โอ้โห
ตอนนี้ 4:05 น.
เฮ้ยมันจะเร็วไปหรือเปล่า
วันนี้นะคะก็ shooting day ของพี่กินก็คือเสร็จแล้ว
ใช่
อยากให้พี่กินพูดให้ทุกคนฟังการเข้าใจกันอีกสักทีหนึ่งว่าจริงๆวันนี้สิ่งที่เรามาทำมันคืออะไรบ้าง
ก็จริงๆวันนี้ก็จะเป็นถ่ายพวกคอนเทนต์ของ Vital อะไรเงี้ยครับ
ก็จะมีทั้ง
อืม
photo set แล้วก็มีพวกวิดีโอใช้โปรโมท
ถ่าย Product ใหม่
มี product ใหม่ด้วยนะทุกคนจะบอกว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องกินในยุคนี้เลยยุคโควิดเราต้องกินมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ก็จริงๆยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมในเรื่องของการสร้างรากฐานของสุขภาพครับ
นี่เห็นไหมเขาเป็น business พรุ่งนี้วันที่10เนี่ยก็ยังสามารถสั่งเซตของปี
<laughs>
ใหม่ได้ใช่อ่ะขายอีกสักทีค่ะเซตนี้
New Year Box Set ใช่ครับ ครับผมก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ New Year Box Set ของทาง Vital นะครับผมก็เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับใครที่เรารักนะใครเราห่วงใครหรือแม้กระทั่งเราห่วงตัวเองเราก็ซื้อของขวัญให้กับสุขภาพของเราอะไรเงี้ยครับเซตหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่
จริง ถูกต้อง
3,290 บาทครับก็จะมี Vital B Plus 4 ขวด
ใช่ 4 ขวด
แล้วก็มีการ์ดอวยพรพร้อมลาย่เซ็นแล้วก็จริงๆจะมีทั้งหมด20เซตที่ผมจะเซ็นจริงๆอะไรเงี้ย
ใช เซ็นสดเซ็นสดอย่างวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กินด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่เก๋ขอบคุณนางดาวด้วยที่แบบพาให้พวกเรามาถ่ายกันว่าดูว่าพี่กินทำอะไรบ้างในวันหนึ่งเนาะอะไรเงี้ย
ใช่ ครับขอบคุณครับ ครับผม ครับเดี๋ยวยังไม่จบเพราะว่า
เราจะพาไปดูว่าทั้งวันเนี่ยเราทำอะไรบ้างใช่ไหม
อ้าวก็นี่ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่งานเสร็จแต่ว่าชีวิตเรามันยังดำเนินต่อมันยังไม่หมดวันไง
อ๋อพี่จะพาไปไหนคะสนามฟุตบอลหรือไปฟิตเนส
ไปกินข้าว
หรือ ออกไปกินข้าว
เดี๋ยวพาไปกินข้าวมันมีร้านหนึ่งที่ผมจะกินตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวตามพี่กินกันต่อไปเลยค่ะว่าจะไปที่ไหนบ้างไปค่ะ
ไป
กินเส้นอะไร
เย็นตาโฟเส้นใหญ่ไม่พริกไม่ผัก
เป็นก๋วยเตี๋ยวอนุบาล
บะหมี่เย็นตาโฟ ไม่ใส่ปลาหมึกกับลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวหมู1หอยจ้อ1คือกล้วยทอด1
อ่ะมาแล้วเรียบร้อย
เป็นไงพี่หว่า
ก็ไม่ต้องปรุงก็โอเคแล้วนะ ไอ้แบบดี
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ผมไม่ทันแล้ว ตอนนี้อ่ะพี่เพลิร์นให้กี่ดาวเต็ม5ดาวสำหรับหวานให้5เลยหวานว่าโอเคกับรสชาติ
ไม่อร่อยแค่ว่ามันเผ็ดหนูเลยกินไม่ได้
เนี่ยอ่ะฉันสั่งเบิ้ลหมดเลย
ของทอดก็คือเบิ้ล2
พี่คิดเขาคงให้5อยู่แล้ว
ให้5 อยู่แล้ว
พี่ฤทธิ์คะ
10
โอ้โห
พี่ฤทธิ์นี่ก็ขาประจำ
แต่อย่างที่อาจารย์เอกเขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานจะไพร่
เราไปกินของหวานกันต่อก็คืออยู่ละแวกเดียวกันนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะไปที่ไหนเรารู้กันค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านมนนมสดนั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นของหวานที่อยู่ระแวกนี้ทุกคนก็ชื่นชอบ อ่ะก็สิ้นสุดกันแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะ happy กับสิ่งที่วันนี้พี่กินมอบให้กับทุกๆคนนะคะกับ One Day with Billkin เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยมากครับ
อ่ะสุดท้ายฝากวิเท่าหน่อยค่ะ
Vital นะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ New Year Box Set จะขายพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับพี่หวาน
3,250 บาทค่ะมี
3,290
3,290 มี4ขวดนะคะกับพร้อมเป็นกล่องเซ็ตสวยงาม
อ่า
เป็นการ Happy New Year แล้วก็จะมีลายเซ็นของพี่กินด้วยแล้วก็20ชุดที่จะเป็นการเซ็นสดจากลายมือพี่กินเลยโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กินด้วยนะคะขอบคุณพี่เพิร์นพี่ลิศด้วย
ขอบ
เสร็จยังจะกินแล้ว
ฝากไว้เขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝากผลงานบ้างขายของทั้งวันเลย
ตอนนี้แปลรักฉันด้วยใจเธอก็ on air อยู่ทางช่องวันนะครับผม rerun วันอาทิตย์
4 ทุ่ม 15ก็ฝากเพลงพี่กินด้วยทั้งไอมิโอแล้วก็ Once and Forever
เก็บไว้ตลอดไปแล้วพีพีจะออกเพลงใหม่
ไปแล้วจริงๆนะพี่เบิร์นจะกินแล้วเนี่ยถ่ายพี่เบิร์นหน่อยเนี่ยพี่เบิร์นกินให้ดูคำหนึ่ง
จบด้วยการกิน
จบด้วยการกินเอาฉ่ำๆฉ่ำๆเอออ่ะเริ่มของเรา
อ้ามนะอ้ามครับ
ปุ้ยเลยนะ
น้องบูลลี่เหรอน้องบูลลี่เหรอ
เปล่าครับ
ก็น่าจะเมื่อยแหละมันใหญ่
เอ้า
เห็นแล้ว
โอ้โหไม่หวานอ่ะ
ก็ต้องตกใจอ่ะ